Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมมาฟังนะครับมันเป็นข่าวเนาะนะครับก็คือ งานเข้ารัวๆนะครับที่มีนักธุรกิจหญิงนะครับก็ได้อธิบายออกมามากมายว่าดำเนินคดีฟ้องนะครับหลักฐานมากมายเราก็ไม่รู้เนาะนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ให้เห็นว่ามันมีคนนะครับผู้หญิงนักธุรกิจนะครับ ได้มา รุนแรงมากนะครับคำรุนแรงมากนะครับแต่คำเขียนของช่องเนี่ยเขายังไม่บอกชื่อนะครับเขาบอกว่าผัวเมียมือปราบผี โดนแจ้งจับหมิ่นเบื้องสูง โดนแจ้งจับหมิ่นเบื้องสูง แสดงว่ามีหลักฐานในมุมมองทางหนึ่งทางใดที่ชัดเจนทางเอกสารหรือว่า ถ้าเอกสารก็ลำบากนิดนึงนะครับ น่าจะทาง เสียงหรือเปล่าเสียงภาพและเสียงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าโอ้โหแจ้งจับหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยนะยังแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย มันทำไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็พรบคอมแล้วก็หมิ่นประมาท เจอไป3เรื่องเลยนะครับนะ ผัวเมียมือปราบผี โดนแจ้งจับหมิ่นเบื้องสูงพรบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทนี้ ดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหครับเอาเป็นว่าพอบอกว่าผัวเมียมือปราบผีโอ้โหครับ FC พอตอนี่เรียกว่าเก็ตทันทีนะครับว่าคือใคร ถ้าเป็นคนคนนี้ เขามีคดีเยอะๆนะเขามีคดีเยอะครับ คดีหนักสุดผมไม่รู้ว่าความคืบหน้าถึงไหนนะครับก็คือการหมิ่น พระภิกษุ เถระพระภิกษุเถระท่านหนึ่งนะครับ แม้ทุกวันนี้ท่านจะมรณภาพไปก็แล้วตามนะครับ อันนั้นถือว่าร้ายแรงมากนะครับ ผิดพรบสงฆ์ด้วยนะครับนะฮะ เอาเป็นว่านี่คือความคืบหน้าของ ผัวเมียมือปราบผี ใช่คนไป เอาขี่มอไซค์ไปแล้วยกแข้งยกขาหมิ่นสิ่งที่ลุงพลป้าแตนและก็ชาวบ้าน เคารพนับถือหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับเอาละนะครับทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะครับ ถ้าคำว่าหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานจัดจ่านี่ไม่ จะไปแจ้งยากนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่าจะอาศัยเบื้องสูงเนี่ยนะครับ ไปทำให้คนอื่นได้รับโทษหนัก ดังนั้นถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยไม่มีใครกล้าทำแน่นะครับ ดังนั้นก็ต้องมีหลักฐานชัดเจน นะครับดังนี้ก็รอนะครับเจ้าหน้าที่ก็คงจะมีการเรียกออกหมายเรียกนะครับเข้าพบ นะครับให้ทราบ ครับให้ทราบข้อกล่าวหานะครับว่าหมิ่นเบื้องสูงนะครับพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็หมิ่นประมาทนะครับ ก็รอติดตามข่าวต่อไปนะครับไม่รู้ว่าข่าวนี้จะ แพร่สะพัดอยู่ใน ช่องทีวีหรือเปล่านะครับเพราะว่า บางคนเขาก็มี connection กันดีนะครับนะอ้าวติดตามนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับมีนักธุรกิจหญิงท่านหนึ่งนะผมเห็น คำอธิบายของเขานี่เนี่ยเรียกว่ายืดยาวมาก ที่ต้องตัดสินใจอย่างนี้เพราะอะไรนะครับพูดเป็นฉากๆท่านลองไปตามดูนะครับ นะก็คือ แต่ว่าทางสื่อเนี่ยเขายังไม่ออกชื่อจริงใดๆนะครับแม้แต่ชื่อเล่น ความสามารถพิเศษ ก็คือปราบผีนะครับนะฮะก็คือผัวเมียมือปราบผี โดนแจ้งนี่ครับข้อหาหมิ่นประมาทนะครับแล้วผิดพรบคอมพิวเตอร์คือเอาความเท็จนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็หมิ่นประมาทนะครับเราไม่รู้ว่าหมิ่นประมาทอะไรนะครับ เป็นการดูหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือเปล่านะครับถ้าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาถ้าเข้าน่ะหนักเลยนะหนักเลยนะครับ จากทีวีพูนะขอบคุณมากนะครับนะครับนี่คือข่าวคืบหน้าแรกนะครับ